สิบ อันดับสนามโคตรใหญ่ของเหล่าทีมดังล่ะครับผมซึ่งแต่ละสนามบอกเลยว่าจุคนได้เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยทีเดียวเชียวละครับผมและแต่เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ใต้คอมเมนต์นั่นเองครับสนามแรกนะผมเป็นด้านของเซนต์เจมส์ปาร์คนั่นเองล่ะครับผมจุคนได้ ห้าหมื่นสองพัน คนล่ะครับผมเซนต์เจมส์ปาร์คครับผมมีลักษณะเด่นอยู่ที่นะครับผมเป็นสนามแบบกึ่งคลาสสิกแล้วก็สมัยใหม่เพราะว่าจะมีฝั่งที่เป็นทางเข้าแบบคลาสสิกแล้วก็มีทางเข้าแบบสมัยใหม่นั่นเองครับผมซึ่งบอกเลยว่าสนามนี้ผมเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงพรีเมียร์ลีกในณปัจจุบันทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ยังคงใช้สนามนี้เป็นสนามจริงๆจังๆแบบว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้เซนต์เจมส์ปาร์คนั่นเองครับผมกับอันดับสิบของเราเซนต์เจมส์ปาร์คนั่นเองครับอันดับต่อมาอันดับที่เก้าอิติฮัดสเตเดียมความจุทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ละครับผมอิติฮัดสเตเดียมครับผมเป็นสนามใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองซึ่งก่อนหน้านั้นมีสนามเก่าอย่างเมนสเตเดียมนั่นเองแหละครับผมโดยอิติฮัดนั่นเองครับผมเนี่ยมีราคาสูงมากๆเพราะเนื่องจากเป็นสนามใหม่และตอนนี้ก็มีการต่อเติมขึ้นมาเรื่อยๆเห็นว่าจะเอาให้ถึงสักประมาณ เจ็ดหมื่น ที่นั่งนั่นเองแหละครับผมโดยราคาบัตรคร่าวๆเฉลี่ยนะผมเฉลี่ยมาให้นี่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเป็นต้นไปจนถึงหลักแสนเลยครับผมสำหรับ วี ไอ พี Seat นั่นเองแหละครับผมโอ้โหแพงหูฉี่เลยครับพ่อแม่พี่น้องอันดับต่อมาอันดับที่แปด Emirates Stadium หกหมื่นเจ็ดร้อยสี่ ที่นั่งนั่นเองแหละผม Emirates Stadium ครับผมต่อเติมจากสนามเดิมนั่นเองครับผมพัฒนามาเรื่อยๆเลยนั่นเองแหละผมสำหรับสนามของอาร์เซนอลในครั้งนี้นั่นเองแล้วผมโดยทางด้านของ Emirates Stadium ครับผมก็อย่าลืมว่าอยู่มานานมากเลยนะเออเป็นสนามที่มีความคลาสสิกไปในตัวผมต่อเติมมาเรื่อยๆเป็นสนามที่อยู่ใจกลางเมืองเลยแหละครับผมซึ่งบอกเลยว่าใครที่ไปเนี่ยก็ต้องเตรียมเงินไว้หน่อยเพราะของที่นั่นค่อนข้างแพงและอีกอย่างบัตรก็เริ่มต้นที่ประมาณราวๆ ห้าพัน จนถึงหลักแสนในสำหรับบัตร วี ไอ พี เลยแหละครับสนามต่อมาก็ผมไม่อยากจะเชื่อไล่ตามกันมาติดๆกับแอนฟิลด์ หกหมื่นหนึ่งพันสิบห้า ที่นั่งโอ้โหเยอะจริงๆจุคนได้เป็นเมืองเลยครับผมโดยสนามนี้นะผมเป็นสนามของทีมอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองแอนฟิลด์นั่นเองแล้วผมสนามนี้นี่เป็นสนามที่แบบมีความคลาสสิกภายในตัวนะเราด้านนอกเราอาจจะไม่เห็นอะไรมากแต่ถ้าเราไปดูเดินทัวร์ด้านในเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีความคลาสสิกรวมถึงครับผมห้องถ้วยอะไรต่างที่ประดับประดาเต็มห้องเลยแหละครับผมโดยราคาบัตรก็อยู่ที่เฉลี่ยถูกสุดนะผมอยู่ที่ สามพัน นะผมจนถึงหลักแสนเหมือนกันสำหรับ วี ไอ พี ครับต่อมาครับผมเป็นทางด้านของ Old Trafford นั่นเองแหละครับผม เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ที่นั่งนั่นเองแล้วครับผม Old Trafford ครับผมยังคงเป็นสนามที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าแฟนบอลในสนามนั่นเองแล้วผมที่อยากไปเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลาโดยทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมสร้างสนามนี้เนี่ยโดยมีการแบบเอาองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความระทึกประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้มารวมอยู่รอบๆสนามทำให้เป็นสนามที่มีมนต์ขลังและของขลังอย่างมากเลยใครที่ได้ไปเยี่ยมชมก็บอกเลยว่าเตรียมบัตรไว้ให้ดีเพราะทีมนี้ราคาบัตรเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย นั่นเองแหละครับผมอันสนามต่อมาเป็นทางด้านของ Allianz Arena สนามของ Bayern Munich นั่นเองครับผมความจุอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้า พันยี่สิบสี่ ที่นั่งนั่นเองครับผมนี่เป็นสนามใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองแหละครับผมแล้วก็ต่อเติมมาเรื่อยๆเห็นว่าจะเอาให้ถึงแสนให้ได้ก็ต้องมารอลุ้นกันนั่นเองครับผมโดยสนามนี้ครับผมอยู่ที่เมืองมิวนิกนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าสนามนี้ราคาไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่แต่จะไปแรงของกินซะมากกว่านั่นเองแหละครับผมเพราะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทไกลสุดแบบเห็นเป็นมดเลยแหละครับผมส่วนแพงสุดจะอยู่ที่ สองแสน พร้อมแบบ Exclusive Tour นั่นเองแหละครับต่อมาครับผมเป็นทางด้านของซานซีโร่สเตเดียม เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด ที่นั่งนั่นเองครับผมเป็นสนามของอินเตอร์มิลานและก็ เอ ซี มิลานนั่นเองแหละครับผมซึ่งบอกเลยว่าสนามนี้อยู่ที่อิตาลีนั่นเองแหละครับผมเป็นสนามที่มีความขลังและมีมนต์ขลังประวัติศาสตร์อันยาวนานมากๆเลยเห็นว่าจะมีการต่อเติมเพิ่มด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาเท่าไหร่แต่ที่รู้ว่าน่าจะมีการต่อเติมเพิ่มและอีกอย่างบัตรเนี่ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่นะครับผม สามพัน บาทเท่านั้นเองครับผมก็คือแบบโอ้โหไม่แพงนะแต่บัตร วี ไอ พี ก็ไม่แพงเหมือนกันเพราะจะอยู่ที่ประมาณแสนห้าต้นๆนั่นเองครับสนามต่อมานะผมเป็นทางด้านของซานติอาโกเบร์นาบิว แปดหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสี่ ที่นั่งนั่นเองครับผมซานติอาโกเบร์นาบิวก็อย่างที่รู้อยู่แล้วเป็นสนามต้นกำเนิดเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการย้ายถิ่นฐานใดๆเป็นสนามที่ครับผมมีมนต์ขลังตั้งแต่อดีตมานานมากๆแล้วโดยสนามนี้ครับผมต่อเติมเป็นแบบสมัยใหม่หมดเลยความหลงเหลือก็จะเหลือแค่สิ่งรอบๆข้างอะไรประมาณนี้นั่นเองแหละครับผมส่วนทางด้านราคาบัตรก็บอกว่าแพงเอาเรื่องอยู่นะถึงจะเป็นบัตรไกลสุดก็ตกอยู่ที่ หกพัน บาทนั่นเองครับผมแพงสุดก็อยู่ที่แสนกว่าสองแสนนะฮะต่อมาครับผมเป็นทางด้านของ Signal Iduna Park แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ที่นั่งเป็นสนามของเสือเหลืองนะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองครับผมโดยสนามนี้ครับผมเป็นสนามที่นะครับผมเป็นสนามแบบดูง่ายๆนะดูแบบ modern modern หน่อยอะไรอย่างนี้แต่ความจุแล้วครับผมคือมันต่อเติมเรื่อยๆไงคือมันขยับขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีปีที่แล้วก็ เจ็ดหมื่น กว่าตอนนี้ก็ แปดหมื่น กว่าแล้วนั่นเองครับผมต่อไปก็คง เก้าหมื่น อะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมสำหรับสนามนี้และอย่างสนามนี้ระวังแฟนบอลนะผมว่าแฟนบอลดุมากอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Spotify คัมนูนั่นเองครับผมสนามนี้ครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากเรารู้อยู่แล้วว่าคัมนูครับผมจะต่อเติมอย่างที่พูดกันจะเอาให้ถึงแสนสองให้ได้เลยและอีกอย่างสนามนี้เป็นสนามแบบถิ่นฐานดั้งเดิมเลยบริเวณบริเวณรอบๆนะผมมันจะเป็นภูเขาแล้วเขาก็เอาภูเขาออกแล้วก็สร้างเป็นสนามเลยนั่นเองครับผมซึ่งบอกเลยว่าสนามนี้สวยมากแล้วผมและอีกอย่างครับผมราคาบัตรถูกสุดนะก็ไม่แพงนะผมประมาณ สามพัน แต่ก็เห็นเป็นมดเหมือนกันนั่นเองผมแต่แพงสุดอยู่ที่เฉลี่ย สามแสน เลยละครับผมแต่มีแบบ Exclusive อาจจะได้เจอกับนักเตะบาร์เซโลนาตัวเป็นๆด้วยนะครับ